สวัสดีครับเพื่อนยูเพื่อน YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะ วันนี้ผมจะมานำเรียนเกี่ยวกับ น้ำประปาในบ้านเรานะฮะ ซึ่งน้ำประปาในบ้านเราเนี่ย เราต้องหาข้อ ข้อยุติในการตรวจสอบซึ่งอันนี้ผมแนะนำใช้วาล์วรุ่นรุ่นทั่วไปเนี่ยนะฮะ วาล์วบ้านเราจะมีถึงสามตัว ต่อจากปั๊มน้ำนะฮะผ่านจากแท้งมาถึงปั๊มน้ำส่งใช้ล่างบนภายนอกบ้าน ตัวที่หนึ่ง ก็คือ วาล์วปิดเปิด เฉพาะชั้นล่าง ตัวที่สองก็คือวาล์วชั้นบนห้องน้ำชั้นบนเทอเรสอะไรก็แล้วแต่ควบคุมด้วยตัวที่สอง ตัวที่สามก็คือ วาล์วน้ำนอกบ้าน แต่เป็นริมรั้วหรือทางเดินรอบบ้านเราก็แล้วแต่นะฮะ เพราะสาเหตุของน้ำที่รั่วซึมเนี่ยถ้าเผื่อเราต่อโดยที่ไม่มีวาล์วดักเนี่ยเราจะไม่ทราบเลยว่าน้ำมันรั่วที่จุดไหน หากันอยู่นั่นแหละทุบกันอยู่นั่นตัดกันอยู่นั่นจนเสียหายยับเยิน แต่ถ้าเผื่อเรามีวาล์วควบคุมนะ เราควบคุมสามตัวที่ผมนำเรียนอย่างนี้นะเราจะทราบทันทีว่าชั้นบนรั่ว รั่วเพราะชักโครก หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราจะรู้รู้ทันทีเลย ชั้นล่าง รั่ว เราก็จะเทสโดยการปิดวาล์วไล่ไปทีละชุด ชั้นล่างรั่วชั้นบนปิดภายนอกปิดเราก็จะรู้ว่าชั้นล่างนี่รั่วละมีน้ำซึมเครื่องเครื่องปั๊มน้ำจะปั๊มตลอดเดินตลอดผิดปกติละ ใช่ไหมฮะอ้าวชั้นล่าง เราปิด ไปรั่วอันไหนรั่วนอกบ้าน นอกบ้านแตกซึม บางทีเราทำสวนทำอะไรกัน เดี๋ยวที่ไม่ได้ดูแลท่อก็จะแตกซึมก็น้ำก็จะเดินปั๊มก็จะเดินตลอด ถ้าเผื่อรั่วน้อยก็จะเดินเป็นระยะระยะ เราก็สามารถเช็คได้หมดแล้วครับ อ่าแล้ว โดยที่เช็คโดยความสะดวกมากเลย เราก็สามารถจะรู้ในระยะอันสั้นว่าน้ำนี่รั่วตรงไหนรั่วตรงไหนชุดไหน รั่วเราก็จะแก้ได้ถูกต้องนะฮะ ซึ่งซึ่งเราถ้าเผื่อเราทำลักษณะนี้แล้วปัญหาเรื่องน้ำประปา ภายในบ้านเราเนี่ยเป็นของง่ายครับตรวจสอบได้สบายเลยนะครับ อย่าอย่าใช้วาล์วตัวเดียวลักษณะว่าเปิดอันเดียวนี่ทั้งบ้านเลยนี่ไม่ใช่แล้วครับต้องแยกให้ได้ เราต้องหาวิธีแยกแยก ใช้วาล์วควบคุมแต่ละจุดให้ได้นะ ครับผมเลยนำเรียนสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์มาให้เพื่อนได้ทราบครับสวัสดีครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ